โอ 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 ชุมชนบางดีที่แน่นอน
ว่าเอว่าเอ นั่นแหละที่แน่นอน
โอชุมชนบางดีที่แน่นอน
ว่าโดยจาละจา ที่แน่นอน
มีทรัพยากรธรรมชาติ
ธรรมชาติ
มีทรัพยากร
ใช่แล้วธรรมชาติ
เรามีเรธาตุเอาไว้เป็นหลักให้สัตว์น้ำได้ควัก เคย
ไอ้สัตว์น้ำได้ควัก วักเกย
เรามีเรธาตุเป็นหลัก
ให้สัตว์น้ำได้ควัก เออเคย
โอในพื้นที่แหล่งน้ำโกลย
ว่าเอนั่นแหละแหล่งน้ำโกล
โอในพื้นที่แหล่งน้ำโกล
ว่าโดยจาละจา
ย
น้ำโกล
ชาวบ้านเขาได้โปรยสบายใจ ชาวบ้านได้โปรย
ใช่แล้ว
สบายใจ แล้วก็คนส่วนใหญ่ทำประมงก็ดำรงเลี้ยงครอบครัว
ดำรงเลี้ยงครอบครัว
แล้วก็คนส่วนใหญ่ทำประมง
ก็ดำรงเลี้ยงครอบครัว
อย่างเช่นจับกุ้งหรือทอดแห
ว่าเอจับกุ้งทอดแห
ก็อย่างเช่นจับกุ้งหรือทอดแห
โอยชาละชาโทษเอ
คนหนุ่มคนแก่รุ่นแม่พ่อ มันจริงไหมกันละโน
ใช่แล้วว่า
แม่พ่อหาโอ้ยยกไอโย ไม่ไงเสียไปกันทั้งเมียผั
ไปกันทั้งเมียผัว
โอ้ยยกไอโยไม่ง่ายเสีย
ไปกันทั้งเมียผัว
โอ้หาปูเปียวขุดปูดำ
เอว่าเอ ปูขุดปูดำ
แล้วก็หาปูเปียวขุดปูดำ
ว่าโทยชาละชาปูดำ
เป็นกิจแล้วจะกำเฉพาะตัว เป็นกิจโนจะกำ
ใช่แล้วเฉ
พาะตัว แล้วเลี้ยงครอบครัว ด้วยหาตังค์สมชื่อว่าบางดี
สมชื่อว่าบางดี
ได้เลี้ยงครอบครัวด้วยหาตังค์
สมชื่อว่าบางดี
สัพพะนั้นยากลด้วยธรรมนามชาติ
เอว่าเอ ด้วยธรรมนามชา
ที่มีอยู่อย่างดาษดื่น
ดาษดื่น
อันแล้วที่มีอยู่อย่าง
ใช่แล้วว่าดาษดื่น
แล้วกับทรัพย์อื่นๆ เมื่อคำนวณเห็นอยู่อย่างถ้วนที
เห็นอยู่อย่างถ้วนที
กะสรรพสิ่งอื่นๆ มีคำนวณ
เห็นมีอยู่ถ้วนที
ในส่วนประกอบตามข้อมูล
เอว่าเอ ตามข้อมูล
ก็ในส่วนประกอบตามข้อมูล
ว่าโดยชาละชาข้อมูล
สิ่งที่เกื้อกูลเลี้ยงชีวี ไอ้สิ่งที่เกื้อกูล
ใช่แล้วเลี้ยงชีวี
ชุมชนบางดี มีความสุขกันแล้วตลอดไปทุกเฮ้ยวัน
ตลอดไปทุกวัน
และชุมชนบางดีมีความสุข
ตลอดจนทุก วัน
โอ้ป่าชายเลนป่าพลูมี
เอว่าเอ ป่าพลูมี
โอ้แล้วก็ป่าชายเลนป่าพลูมี
ว่าถอยชาละชา ป่าพลูมี
ในเขตพื้นที่ชายหาด
ชายหาด
พื้นที่
ชายแล้วว่าชายหาด
โอ้ธรรมชาติ งดงามยิ่งและสวยงามไปทุกสิ่ง สันตโน
สวยงามทุกสิ่งสา
ธรรมชาติมีงดงามยิ่ง
สวยงามทุกสิ่งสา
แล้วกุ้งหอยปูปลานานานั้นชนิด
เอว่าเอ นานาชนิด
ไอ้กุ้งหอยปูปลานานานั้นชนิด
ถอยถอยชาเดชา ชนิด
คู่กับชีวิตประจำวัน ชีวิต
ใช่แล้ว
ประจำวันแล้วก็สิ่งเหล่านั้น ได้พนาผูกจับได้ทุกวิธี
จับได้ทุกวิธี
อันแล้วก็สิ่งเหล่านั้น พันผูกก็จับได้ทุกวิ
ที
โอเช่นสัตว์น้ำพื้นถิ่นเรา
เอว่าเอ พื้นถิ่นเรา
โอเช่นสัตว์น้ำในพื้นถิ่นเรา
ว่าถอยชาและชาพื้นถิ่นเรา
อย่างเช่นปลาเล่ามีหลายสิ่งก็อย่างเช่นปลาเล่า
ใช่แล้วมีหลายสิ่ง
ปลากดขี้ลิง หอยสันควานวิธีการมีทวนที่
วิธีการมีทวนที่
ปลากดขี้ลิงหอยสันควาน
วิธีการมีทวนที่
โอวิธีหาแล้วจับปลาสาก
เอว่าเอ จับปลาสาก
โอวิธีหาจับปลาสาก
ว่าถอยชาและชา ปลาสาก
อ้วนโลมอ้วนหลากจัดให้มีกะอ้วนโลมอ้วนหลาก
ใช่แล้วจะ
จัดให้มีแล้วก็ยอมมีวิธี เหมาะสมหญิงทุกสิ่งจะได้เอ่ยมา
ทุกสิ่งจะได้เมา
ก็ยอมมีวิธีเหมาะสมยิ่ง
สมยิง
ดูทุกสิ
ทุกสิ่ง่จะได
งจะได้
้
มา
มา